สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ สำหรับวันนี้นะครับณัฐมีรถสวยๆนะครับเข้ามาใหม่1คันนะครับตัวนี้เป็น KRT 140 ตัว PTO นะครับอุปกรณ์ด้านหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผาน3นะครับรถสวยมากๆครับดูนะครับ ท้ายต่างๆนะครับรถไม่เคยลงตมนะครับไม่เคยลงโคลนเลยนะครับเพราะตัวนี้นะครับใช้วิ่งในลานข้าวนะครับ ใช้วิ่งในลานข้าวนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราก็จะ เก็บทำเป็นชุดใบมีดเหมือนเดิมครับเพราะว่าตัวนี้ลูกค้าเดิมเขาใส่เสริมมานะครับไว้วิ่ง ดันข้าวนะครับ รถอยู่ ในโรงสีข้าวครับคันนี้ รถสวยครับตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ไม่มีเล่มทะเบียนราคาอยู่ที่ 125,000 บาทนะครับ 125,000 บาทนะครับตัวนี้มีตัวผันท้าย PTO นะครับก็ไปใช้งานนะครับ ตัดหญ้านะครับตัดหญ้าใส่ตัวตัดหญ้าใส่ตัวโรตารี่ตีดินได้นะครับตัวนี้นะยางก็สวยๆครับยางสวยมากๆเลยนะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับตัวนี้เป็นรถไถนั่งขับนะครับสยามคูโบต้านะครับ KRT 140 PTO นะครับตัวนี้นะครับรุ่นพิเศษเลยนะครับก็ถังน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยมันจะแยกนะครับห้องหน้ากับห้องหลังนะครับตัวนี้ทนมากๆนะครับแล้วก็เครื่องเนี่ย เกียร์เนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะครับตัวนี้ใครสนใจนะครับติดต่อกันเข้ามาครับที่ 0918611191 นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม ถอยรถกันหน่อยครับสไลด์เล็กจะไปรับงานต่อ KRT เข้าใหม่นะครับรับกับวังสามหมอนะครับสไลด์เล็กก็จะมารับงานอย่างนี้ครับ ไม่เปิดถาด รีวิวนะครับ KRT นะครับ140 ตัว PTO นะครับตัวนี้ <coughs> จะเป็นตัวที่2นะครับของรุ่น KRT นะครับแล้วตัวสุดท้ายจะเป็นตัวพัดนะครับแต่ตัวนี้นะครับมีข้อดีนะครับก็คือเครื่องมันทนแล้วก็ตัวใส่น้ำมันไฮดรอลิกเนี่ย มันจะมีทั้งห้องหน้าและห้องหลังแต่ว่าถ้าเป็นตัวพัดเนี่ยมันจะไม่มีนะครับหลังคาก็จะเป็นไฟเบอร์ครับ ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ตัวนี้ เจ้าของเดิมเขากวาดข้าวในลานข้าวครับวิ่งกวาดข้าวอยู่นะครับตรงนี้เราก็จะใส่ใบมีดให้เหมือนเดิมครับเก็บงานเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับ รถสวยนะครับไม่เคยลงน้ำนะครับแล้วก็เบาะตัวนี้เดี๋ยวช่างณัฐเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ด้วยนะครับฐานเนี่ยสวยๆนะ ยางเต็มๆนะครับยางหลังนะครับพุทท้ายแบบแห้งมากๆนะครับมีรถเพิ่งมาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้รวมเช็คให้พร้อมใช้นะครับพวกลูกปืนล้ออะไรต่างๆเราเช็คให้นะตัวนี้นะครับน้ำมันเครื่องของเหลวเราเปลี่ยนให้นะครับ